ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้วากำลังจะไปรับน้องสาวนะคะ มา มาจากเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เครื่องนางลงหรือยัง ไปรับน้าตุ๊กที่ไหนเรา ต้องไปดู
ผมไปนะ
เราไปดูตรงนู้น
ถ้าปวดฉี่
นู่นไงป๊าป๊าไปฉี่ ป๊าไปฉี่ นี่เดี๋ยวว่ามาดูว่าเครื่องลงหรือยัง มาสายการบินซาสนะคะ ซาสลงหรือยังเอ่ย มาจากสต็อกโฮล์ม คือตอนนี้ยังเครื่องยังไม่ landing นะคะ เครื่อง landing ตอนนี้ค่ะ วันนี้อากาศข้างนอกก็จะฝนตกหน่อยนะคะ ฝนตกมากเลยทั้งวันเลย Norway Welcome to Norway ตุ๊กตา
เอาเจตามมานี่สิ
เสตาแขนให้นะตุ๊ก
เห็นให้นาตุ๊กหน่อย
สุดหล่อสุดหล่อ
โอ้โหดูไหม Only food แล้ว
จะแต่ ตอนตอน กี่ปีแล้วเซตานาตุ๊กไม่ได้เจอเซตาหรือสามปีอะไร
สามปีไหม สี่เหรอ
เออ ไม่ใช่ ใช่
In in Stockholm they check it's easy. Yeah, immigration
We go down event?
it's easy for check. It's not because in here I did not check, right?
No, because control in uh, Stockholm already.
Ah, easy.
ในสุดน้องสาวก็มาถึงแล้วค่ะโอ้โห
หงทอง is a big หงทอง
โอ้โห
ค่ะโอ้
โอ้โห
And then only Thai food นะพี่แอล This
New.
เซตาแขนไปไว้ตรงนู้นลูก
only Thai yeah
นู่น
not my clothes not my clothes just
ไปไหม เออไป
Hmm?
แขนไว้นี่ก็ได้
just for two day I think. โอเคค่ะ
ไหนค่ะ ขึ้นรถอีกว่าแล้วค่ะ มาถึงแล้ว
เจอตาเปิดดูดิ
แล้วก็หิวข้าวด้วย หิวข้าวอย่างมากเลยเดี๋ยวนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเขาเอาอะไรมาบ้าง อีกกระเป๋าหนึ่ง
เอาเปิดอันนั้นเลยฮะ
อะไรคะเสตามมาเปิดซิ มีสมบัติอะไร อีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ
อ๋อเป็นปันนี่เหรอเนี่ยพี่แอล
คนีบ
For airplane they get okay.
เตะเลย เตะเลย อืมเสตาดูซิมีอะไรเด็ก
จะรอเปิดอันนั้นเลย
เอาไอ้ตุชี่
เปิดเลย
เปิดในถุง
เปิดนะเปิดซิตุด
กระเป๋าใบนั้น
ดูซิว่ายายมัดได้ของฝากอะไร นี่เอ้ย มันคืออะไรวะ
เอามาเปิดดีๆสิ มีแต่ขนมเนี่ยไอ้ไม่ใช่
นี่
มีแต่ของกินเนี่ย ไม่มีเสื้อผ้านะกระเป๋าเดินทางอะ
ถึกใจหลาย
อะไร
อะไร
เปิดให้เนี่ย
สไดกับสไดล่ะ เมอเมอเมอสตาสไดอะไรโอ้ยเดี๋ยวปวดหัว
มะละกอ
งงงง
หืม
มามะมามะมามะงงหมดแล้ว
หลายภาษาจัด
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ ว่าคุยกับน้องสาว ว่าจะพูดภาษาเขมร แล้วว่าคุยกับลูกคุยกับน้องสาว ว่าจะคุยภาษาไทย แล้วว่าคุยกับแฟน ว่าจะคุยภาษานอร์เวย์ แล้วว่าแฟนแล้วน้องสาวจะคุยภาษาอังกฤษ
รู้เหรอ
งงไหมคะ งงไหม ว่าก็งง
เวลาโดน
อะไรเซตา
โดนสัตว์กัดต่อย
อ๋อยามอง โอเค ยามอง
ว้าว
อะไรนะ
บลัชออนโอ้โอ้ยนี่ไงไอ้นี่พริก
น้ำพริก นี่ของโปรด ของโปรดมาม่าน้ำพริกยาไงลูก เอามา เอามาเอามาโอ้ยอันนี้เอาขึ้นเครื่องเลยเหรอ
ฮะ
อันนี้เอาขึ้นเครื่องเลยเหรอคะ
อะไร
พริกผงเขาไม่ตกกระใจเหรอโอ้โหเล่นเอาพริกขึ้นขึ้นเครื่อง
ไม่ใช่ อันนี้คือโหลดไงโยมไม่มีกระเป๋าโหลดมันเป็นอันนั้นคือกระเป๋าที่โยมจะต้องขึ้นเครื่อง แต่อันนี้โยมไม่มีกระเป๋าโหลดโยมเลยต้องเอาใบนั้นอ่ะ
มีอะไรอีกชะตานี่ไงอันนี้ไง
หึ
เปิดสิ
มันเปิดเหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมีอะไรบ้างเนาะ
เปิดยังไง
เปิดไม่ได้นะต้องเอากุญแจเปิดก่อน
อ๋อนั่นตุ๊กเขาเอากุญแจเจตาก็ตื่นเต้นเหรอลูก
จะตาหิวแล้ว
เจตาหิวแล้วใช่ไหม
เตรียมข้าวไว้ยัง
เหวข้าวสุกแล้ว อะไรน่ะ
ไอ้นี่ระวังนะ เอาแล้วกุญแจอยู่ไหนอะ
อ้าว
อะไร
หากุญแจ ฮะ
No key. She forgot key. No.
เอา ไม่
I'm joking.
หลอกอยู่ในนี้แหละ
I'm just joking.
ใจเย็นใจเย็น
รัวรอรอมา
อยู่ในนี้มีตั้งหลายอัน ไหนอะโอ้นี่อะเซตา
เจตาเปิดสิ
เปิดให้หน่อย
ดูซินะตุ๊กเอาอะไรมาบ้าง
เปิดตรงไหน
เปิดตรงไหนอีก โอ้ไอเบอร์อาละเบอร์เอ้ย
นี่เหรอ หืม
อาละเบอร์
นี่มันเปิดตรงไหน
ไหนเปิดตรงไหน
นั่นตุกล็อกไว้ไง
มีความสามารถเปิด โอ้ยเจ็บ
โน่นไงโอโดนเอาหน่อยเฮ้ย
ต้องไปหายายมัดก่อนไหม โทรหายายมัดก่อนไหมให้ยายมัดเปิดให้ป่ะเซตา
อ้าวมา
เซตาบอกขอบคุณยาย ขอบคุณยายก่อนที่ตำน้ำพริกมาให้กิน ขอบคุณยายมัดซี
มากระเป๋าใบเนี้ยนะเบามาก
โคตรเบาเลยใช่ไหม
กระเป๋ายมเป็นไฟเบอร์ไงใบเนี้ยเบาเบา อ้าวไม่ได้เหรอเซตา
ไม่มีปัญญาอีก
ไม่ได้เหรอ
เอ้ย
รูดมาอีกรูดมาเลยมานี่
อ๋อมันต้อง เออ ต้องดันอย่างนั้นสิลูก
เออเพราะมันโดนทับ
เออ อย่างนั้นสิลูก
เฮ้ยเก่งมากมาอ่ะเดี๋ยวนะตุ๊กดึงมา
รูดไป
อ่ะเปิด
ทำไมจับหัวไม่ได้เหรอมาม่าจับหัวไม่หนูไม่ได้เหรอ
เปิดเลย
มันไส้เอ้ยแทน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 
หนักไม่หนัก
แทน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 อันนี้อันนี้คืออะไรเอามาทำไมเนี่ย
ฟู้ดไม่ใช่เลย
เอามาเสนอมา
มาตุกเล่นไง
เอามาทำไม
นี่เซตาเอามาวางมาดู
นี่เดี๋ยวจิ้มสตาร์อันนี้ของโปรดเลย กระถิน
นี่
น้ำพริก
น้ำพริก เซตาจะเอาอันไหน
เอาเอาเอาน้ำพริกเอาน้ำพริก
น้ำพริกห่อมาอย่างดี
โอ้ my goodness ทำไมมันเยอะแยะอย่างเงี้ยนะ มันก็ดูเยอะ
เดี๋ยวจะเปิดแล้วถ่ายรูปอ่ะมาอันนี้น่าจะเป็นปลาส้ม
ปลาส้มนะคะ เยนา
ไทฟู อันนี้ก็อะไร
คืออะไร
เจตาเปิดฟังนั้นน่าจะเป็นผักนะ น้ำพริกยายนี่ไง
นี่น้ำพริกสดมาเนี้ย
อันนี้สด อันนี้สด
อุ้ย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 ทำไมอันนี้มันพองขนาดนี้ล่ะครับ
ตอนมัดอะเด็
อุ้ยดีดีดีเดี๋ยวตุ่มมา
มามา นี่ไง อันนี้
My mom
อันนี้
missing me so much you know that's why she ฮะอะไร
เอ้าไอ้นี่ไงแกไม่เคยกินเหรอที่เวียกินแล้วเวียจะเหมือนจะขมเลยนั้นเวียจะหวานอ่ะ
มันคืออ๋อไอไอลูกไอ้นั่นเหรอ ลูกมะยม
อันนั้นของนาครีมอู้
ป่า I say my mom is missing me so much, that's why she buy a lot of the food.
ของป๊าป๊า
อันนี้อันนี้อันนี้ของ
ป๊าป๊า
อันนี้ของโปรด โอ้ยหองทอง
ไปเกี่ยวเอลเบิร์
หองทองขนาดนะเดี๋ยวดูนะคะ
อ๋อยไอ้นี่ไงกะหรี่ปั๊บเซตาเปิดกินเลย
ห้องท้องสามีบอกห้องท้อง
ซูมใกล้ๆสิ ในนั้นจะ
แต่ละละละชอบไหม ชอบไหมเอออะไรหงทอง เอานะของโปรด โอ้ย
โอ้เดี๋ยวมานะเป็นคนห่อนะ
เปิดมากลายเป็นมะละกอไปนะนะครับ
ใช่เปิดมาเป็นหงทอง
เอาเหรอ
Oh, Christmas evening.
นี่เซตา เอ๊
Christmas evening
Yeah.
หมูไง
Mm?
หมูแดดเดียว
ว้าว
Mm?
หมูแดดเดียว
Oh.
เดี๋ยวเซตากินน้องเซตาต้องติดใจกินกันเยมัด
Pakka inn, vet du, så gæli at det
Yeah, because uh, uh
เยมัดเยมัด take care for พี่เอล
โอ้ย Fordi det kan bli ødelagt, vet du. เอาเซตาให้มาม่าชิมหน่อย ให้มาม่าอันหนึ่ง แล้วแบ่งไปให้พี่เต้ยกินด้วยนะเนี่ย
นี่เซตา อ่า
Mm.
อืม
นี่ เนี่ยเซตาเห็นไหมเซตาอืมนี่นี่นี่ชอบชอบ
Okay.
อืม
ไม่ต้องให้ใครหรอก เก็บไว้กินเองทั้งหมด
อืม
มีแต่ของกิน That's why forty-twoกิโลกรัม L
<laughs> Ja.
I take it off a lot นะ นี่ปลานี่
What's that?
ปลาไอ้นี่ไง ปลา เล็กเนี่ยอันเนี้ย
Oh, but mm, that is my favorite. Mm, that is big one.
Ja.
Wow. You gonna drink all this?
นี่
Honey?
I hope so.
นี่ของโปรดเลยตา
No, that's so much.
จำได้ไหม
Mhm.
ตุกชอบอัน นี้เคยซื้อมา
Too much for you. You cannot.
กิน
Maybe you can share with Seta, right?
Mhm.
Ja.
เซตากินด้วยเหรอ
Hmm. I think he's like Hong Tong too.
นี่ไง นี้
Right, Seta?
ปลาดุก ปัญยมชอบอันนี้ แล้วบองเอลเคยซี
<laughs>
ปลาหวาน โอลิไทยเห็นไหมโอลิไทย
อืม
ไม่มีอะไรเลย
อืมอื
นี่ เอานี่ซาตานี่อินทผลัมกินเลย
ม อืม
เอามาอันเดียวเองมั้ง
อืม
นี่คืออะไรดีนะ
อินทผลัมไง
เอ่อดัดเหรอ
อืม
โอ้เอามาแค่อันเดียวอินทผลัมเพราะมันเต็ม
มีอะไรอีก
นี่ไงอ่ะ เนี่ยเซตาต้องชอบ
โอ้
คืออะไร
มะขามไง
โอ้
อ๋อ
ที่นี่มีกินปะล่ะเล็กๆงั้นอ่ะ
นี่มา
กระชายค่ะ
อื ม ประเดี๋ยวอังเกงหังนะมะ ประเดี๋ยวอังเกงหงงงนะ
โอ้ก็ปรับบองแอลโอลีไทยฟู
Sorry, honey.
Ja, sorry.
นี่เซตา
That is not your food, it's my food.
นี่ไง อันนี้ อันนั้นของยาย
What's that? มันคืออะไรลูก
ผักยายไง
อัดยายซื้อขนมยายเหรอ
ผักยาย
<laughs> จะตางงไม่รู้จักอัดยายซื้อขนมยาย
กระถินเนี่ย นี่ได้มากำเดียว
ไม่เป็นไร เอาจริงๆไอเนี้ยที่แรกให้ให้
อันนี้หนัก
ให้ให้ตัดตัดตัดเป็นท่อนเป็นท่อนมา
นี่ยมตัดสั้นแล้วนะ อุ้ยกระถินยายได้มาแค่นี้
นี่ไงกระถิน
นี่
ของโปรดขอบคุณยายมัน
อุ้ยลวกวันเดียวเองอะ
โอ้มันต้องมันร่วงแล้วอุ้ย
โอ้เซตารีบกินเลย
รีบกินเลยเชตาวันนี้ บอกพี่พาไม่ได้ละ
มันเหลือแต่แก่ๆไงนี่ให้ให้พลานี้แล้วกัน
เออ อันไหนก็ได้ ไหนจะไอนาอีกอะ
นี่ก็จำอันนี้ไม่ได้เหรอ ที่ไปเป็นไอ้นั่นไง
จำได้จำได้
โอ้ยนี่น้ำพริกยายเนี่ย
เอามาชิมซิเซตา ได้ละเนี่ย
เอาอันนี้อันนี้
มัน เอาหนู
เจาะเลย
เจาะเจาะเจาะเอาแกะสิตุ๊ก
พี่เอลกินอะไรได้มั่งอ่ะพี่เอล
เนี่ยให้ชิม ให้ชิม
ยมทาจะเอาผลไม้มาไม่มีมันเตียนเยืองติงน่าจะ
อันนี้คืออะไร
ยมทาเยืองน่าจะซื้อกิโลแล้วเอามาก็คุ้มเลยนะ
มะละกอ
รอบหน้านี่ทางยมไม่มีเสื้อผ้าอะไรมาเลย
<laughs> เอามาแต่ตัวจริงๆนะคะ <laughs> มาแต่ ตัว
No clothes no everything
<laughs> Just only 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 herself and heart
อ่ะ หูมันเช้าแล้วอ่ะ อาเซตากิน
นี่เลยนี่เลย
อันนี้มันเช้า
นี่เลยค่ะ
ไอพี่เอลทรายด้วยล้างต้องล้างไหม
สะใจมากเลย คือ
ให้ป้าป้าด้วย
ประหยัดเงินไปเยอะ แต่ก็ประหยัด
อ่านี่ของ
นั่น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 ไม้มะละกอ <laughs> ไม้มะละกอ นี่แหละ นี่เลย
Important เฮ้ยยงอยู่ตัวบางนาพร้อมเลย
เฮ้ยมะละกอมันเอาไปได้เหรอ
ไม่รู้ เนี่ยเอามาสามได้สามอันอะลูกละโลอะ
นะนางนางเอามาสามอันเหรอ เอาไม่ได้เอาออกเหรอ
อืมสามลูกไง
ไม่ได้เอาออกเหรอ
อืมอย่าไปเซ็งดิ
โอเค
ปลาส้มเจ๋งนะ
อืม เนี่ยที่ได้มานะคะ
ไม่ไม่มีเสื้อผ้าเลยค่ะกระเป๋า
ตุชี่เอามาดูสิลูก
กระเป๋าใส่เสื้อผ้า
เนี่ยนี่คือทั้งหมดที่เอามานะคะโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่นี่ นี่อีก
อ่ะเร่ขายค่ะ เร่ขาย
เอาขนม เธอตาไม่เอานี่ให้พี่เอลลองอีพาลอง
เร่ขายค่ะ เร่ขาย อันนี้ขายนะคะ ขาย ขายให้มันคุ้มกับค่าเครื่องตั๋วเครื่องบินเลยนะคะ
เดินเลย
<laughs> สุดยอด
เอล ใช่
ขอบคุณยายมัตซีมาก
นี่อันนี้อร่อยนะ
คิดถึงลูกตลอดเวลา คิดถึงลูกถึงหลานตลอดเวลา
ข้าวตังอะไรนะข้าวกระยาสาร
หลังจากรื้อกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ อันดับแรก จะกินข้าวกับอะไร ดู ปลา ปลาทอด
ปลาอะไรรู้เปล่า
ปลากิโก กับปลาหวาน ใช่ไหมใช่ปลากิโกไหม
Mm.
สตาไม่รู้สตากินอย่างเดียว ก็นะลูกคนใต้ไม่ใช่เหรอเราอ่ะ
Mm.
พ่อชื่ออะไรนะ พ่อชื่ออะไรนะ
Sad.
แสนอะไรแสนสาหัส แสนอะไรนะลูกแสนสาหัสเหรอ พ่อชื่อแสนวสันโอ้ย บึงดูลูกคนใต้นะ ใจรักเซตาอาชาคริสใจรัก ชื่อกับเพราะ ผมก็รอ แถมกินข้าวลาวๆอีกต่างหากเนี่ย โอ้ย ถ้าสาวได้ไปเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรแค่ตำน้ำพริกกับปลาทอดก็พอแล้วใช่ไหม ตาบอกแค่นี้ก็อร่อยแล้ว อยู่ง่ายกินง่าย ดีแม่จะได้ไม่ต้องเปลืองมาก <laughs> เปลืองซื้ออาหารไทยแพง <laughs> เดี๋ยวกินข้าวก่อนค่ะ นี่มานั่งกินข้าวกัน เบย อันนี้ I am Ta Channel
รอติดตามกันนะคะ
<laughs>